จะทำยังไงให้ผู้หญิงเขาเทใจให้
กำลังกายอะยิ่งไม่เหลือ
ให้คำแนะนำในเรื่องของปัญหาคุณผู้ชาย
ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น Leon ค่ะ คือน้องชายเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน คุณเป็นหรือเปล่า บางคนบอกว่าเกิดจากความเครียดนะคะไม่อยากจะมีกิจกรรมอะไรเลย
อ
อ๋อ
นะคะหรือบางคนบอกว่าเกิดจากอายุที่เยอะสะกิดยังไงก็ไม่ติด
ม
และส่วนใหญ่ๆเนี่ยแฟนของนุกเองเนี่ยจะเป็นผู้ชายวัยกระเตาะหมดเลย
ค่ะ อุ๊ยหล่อเด็กกว่าอย่าง
อืม
จริง
งี้
โอ้โฮกรุบ
ๆเราจะกินแต่เด็กตลอด
เลิศ
ๆกรุบมาก
เพราะว่าเกิน สามสิบ มาจะไม่มีใครมาจีบเลย อันนี้พูดตามความจริงเลยนะคะ
ค่ะ
เหรอคะ
ไม่มีใครมาจีบเลยทีนี้เนี่ยจะไม่เคยเจอผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้เลย
อ๋
อ่าฮะ
สะกิดติดตลอดใช่ไหม
อ ค่ะ
อ่าถ้าอายุน้อยๆไม่ค่อยมีปัญหา
ล่ะเอ อ ใช่ จนมีโอกาสวันหนึ่งค่ะตัวนุกนะคะ คือแบบเรามีโอกาสไปพบรักกับผู้ชาย
ค่ะ
รุ่นใหญ่ซึ่งหลักสี่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
อืม ค่ะ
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 ทีนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมคะจนมีวันหนึ่งค่ะ คุณผู้ชายที่ปัญหาเยอะๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ มีเพื่อนของเขาแนะนำมา
อือหือ
บอกว่า คือเราไม่รู้ว่าผู้ชายรุ่นใหญ่เขาคุยอะไรกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ยลองไอ้กล่องสีแดงนี่ดูสิ
อ้อ
ไอ Leon เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาให้เขาลองทีนี้
ค่ะ
ตอนที่เขาลองเขาไม่กล้าบอกเรานะว่าเขาไปลองอะไรมา
อือหือ
ด้วยความเซอร์ไพรส์นะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงของเราเนี่ยจะมีความรู้สึกอยู่แล้ว มันมีอะไรที่แตกต่าง ถ้าเกิดอะไรขึ้นเซอร์ไพรส์ในวันนั้น
จะมีเซนส์ จะมี
ค่ะ
มี sense ใช่ไหมคะ
เซนส์น่า
ค่ะความจำเจมันไม่จำเจอีกต่อไป <laughs> เอ๊ะ
นี่ เอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมนะ อะไรนะ เราก็เลยถามว่าหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว เฮ้ยทำไมเธอเปลี่ยนไปนะ
นั่นแน่
ไปทำอะไรมา
หน้ามือเป็นหลังมือเลย
ทำไมมันมีเวลาที่ยาวนานยิ่งขึ้น
อือฮะ
ค่ะ
strong ยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
แนบแน่นยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เออนะคะ
ค่ะ
เฉลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อนให้มาให้มาลอง
อืม
ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าลีลาไม่ดีลีลาไม่เด็ดคุณลองดูค่ะลีลาคุณจะเด็ดเองยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ครบครันเลยสำหรับ Leon ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ วิตามิน บี รวม ซึ่งช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมองครบเลย
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า และ บี สิบสอง อัดแน่นอยู่ในนี้เรียบร้อยเลย
อืม
ที่สำคัญค่ะ ตัวช่วยในการเพิ่มอสุจิ คุณรู้ไหมคืออะไร ซิงค์และก็ amino acid
อ๋อซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าสมมติใครที่ต้องการวัตถุประสงค์อย่างการมีบุตร
เออตัวนี้แหละ เพิ่มสเปิร์ม
ใช่ไหมตัวนี้ก็จะดี
ใช่ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะทำให้คุณแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ สารสกัดตัวนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนของผู้ชายให้ปึงปังเตะปี๊บดังยิ่งขึ้นก็คือ แอล-อาร์จินีน หลายๆคนถามมาเยอะมากมันปลอดภัยไหมนุกบอกก่อนนะคะว่าอะไรที่ไม่ดีไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เราจะไม่ให้คนที่เราคนรักเรารักทานแน่นอน
ค่
ค่ะ
จริงๆค่ะ
ะ
เขามีอะไรการันตีให้แบบเรามั่นใจ
อย่าง
อ่
ไหมคะ?
แรกเลยค่ะคุณขาข้างหลังนะคะ
า
กล้องซูมมาเลยค่ะ มีอย.เห็นไหมคะ
อือหือ
อย. อย.ไทยนะคะ อย.ตัวนี้เนี่ยเป็นการรับรองมาตรฐานค่ะจากนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้คุณเช็คได้เลยค่ะนะคะ
อืม
สำหรับ Leon ค่ะนะคะหนึ่งกล่องนี้สารสกัดจากธรรมชาติหมดเลยค่ะ เป็นตัวช่วยสำหรับคุณผู้ชายให้แข็งแรงยิ่งขึ้น strong ยิ่งขึ้น อึดยิ่งขึ้น ทนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะหนึ่งกล่องนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะสิบเม็ดจากราคาอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
อืม
วันนี้ซื้อ สอง กล่องค่ะ รับไปเลยค่ะ อีก หนึ่ง กล่องนะคะ สาม กล่องเลย สามสิบ เม็ดนะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท